จะดูแบบ ออกทางไปทางสีแบบออกชมพูชมพูมากกว่านะคะ แต่ของ BK จะ undertone เหลืองเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาหน้าสดกันอีกแล้วนะคะ กับเพจหลักสี่รีวิวค่ะ วันนี้เรานั้นมีโอกาสได้ไปเดินเซเว่นค่ะ แล้วก็ไปเจอ น้องคนนี้ค่ะ Clear Nose BB นะคะ ก็เลยนะคะ อยากลองมากก็เลยวันนี้จะมาลอง ใช้กันนะคะ ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Clear Nose Acne Care Solution BB Concealer ค่ะ เป็นสูตรสำหรับผิวเป็นสิวแพ้ง่ายนะคะ ตัวนี้ 49 บาท เขาบอกว่าตอบโจทย์ผิวเป็นสิวและแพ้ง่ายที่ต้องการปกปิดและป้องกันทำหน้าที่แบบ 2 in 1 คือเป็น BB ที่มีความเบา ปรับสีผิวสม่ำเสมอ และยังเป็นเสมือนคอนซีลเลอร์ที่ช่วยปกปิดเฉพาะจุดได้ดี จุดเด่นของซองนี้อยู่ที่การบำรุงด้วยส่วนผสมของคอลลาเจน และว่านหางจระเข้ ใช้แล้วเราจะรู้สึกได้ว่าผิวผ่อนคลายสบาย ไม่หนักหน้า ป้องกันการเกิดสิวใหม่ด้วย โดยไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมและสเตียรอยด์ นอกจากนี้ยังผสม hybrid sunscreen ที่ทำได้ทั้งเคลือบผิวและสะท้อน ช่วยดูดซับรังสี UV ไม่ให้ดูดซึมลงสู่ผิวหนังชั้นล่าง จึงมั่นใจว่าผิวจะไม่หมองคล้ำจากแสงแดดแน่นอน ฟังแล้วแบบน่าใช้มากนะคะ ตัวนี้ SPF เท่าไหร่ SPF 50 นะคะ PA บวกบวกบวก3บวกนะ แล้วก็มีบอกว่า UVA UVA 1 UVA 2 UVB ค่ะ ถ้าดูอย่างนี้แล้วส่วนถ้าเป็นเรานะ เราก็ยังอยากจะทากันแดดก่อนที่ใช้อยู่ดีค่ะ ที่ซองบอกว่าปกปิดรอยสิวลดเลือนรอยสิว ผิวเนียนดูเป็นธรรมชาติ เบลอรูขุมขน บางเบาไม่เหนอะหน้า กันแดดรังสี UVA UVB เกลี่ยง่ายไม่อุดตัน ปกป้องผิวจากมลภาวะ ช่วยลดสาเหตุของการเกิดสิวดูแลผิวเป็นสิวนะคะ อันนี้มีสีเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย ไม่แน่ใจว่า Clear Nose นี่เขาเป็นของฝั่งญี่ปุ่นนะ เขาจะทำสีมาเป็นยังไงบ้างมาดูกัน เท่าที่ดูแล้วสีค่อนข้างขาวนะคะ นี่ค่ะ สีค่อนข้างขาวอยู่ แต่ว่าเนื้อแบบว่าหนาแต่ว่าเกลี่ยง่ายนะคะ หนาในที่นี้คือน่าจะแบบว่าปกปิดได้ดีแต่ดูแล้วสีค่อนข้างขาวเหมือนกันไม่รู้ว่าจะลอยหรือเปล่า วันนี้เหมือนเดิมค่ะ ต้องแต่งหน้าถ่ายคลิปทั้งวัน เดี๋ยวนี้ขอเทียบสีกับ BK ตัวโปรดของเราให้ดูนะคะ เพราะว่า BK เนี่ยจะเป็นของคนไทยเนอะสีเขาก็เลยจะแบบ undertone ที่เหมาะกับ สาวไทยแม้ว่าจะทำสีเดียวเหมือนกัน แต่เขาจะทำมา เข้มกว่าเห็นไหมคะ ของ BK จะเข้มกว่า ของ BK เข้มกว่าจริงๆ นี่ค่ะ แล้วก็ undertone ต่างกัน ถ้าของน้อง Clear Nose อะเขาจะดูแบบ ออกทางไปทางสีแบบออกชมพูชมพูมากกว่านะคะ แต่ของ BK จะ undertone เหลืองเลย แต่ทีนี้ค่ะ ส่วนตัวเนี่ยของ BK เองเนี่ยทาแล้วสำหรับเต้ยนะหน้าหมองนิดนึงเหมือนกัน แต่เขามีสีเดียวเนาะเราก็จะใช้เทคนิคอย่างอื่นในการที่ทำให้ผิวดูไม่หมอง แต่อย่างที่แต่งหน้าไปงานแต่งงานเพื่อนวันนั้นนะคะ ก็รู้สึกเหมือนกันว่า พอแบบสักพักหนึ่งอะค่ะ คือหลังจาก แต่งหน้าแล้วกว่าจะไปงานมันก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงใช่ไหมคะ ก็ถ่ายรูปออกมาเนาะ จากที่เพื่อนส่งรูปมาให้เนี่ย ดูว่าหน้าหมองอยู่เหมือนกันค่ะ ก็เลยเนี่ยอยากจะกำลังลองเปลี่ยนแบรนด์ดูแล้ว เพราะคิดว่าตอนนี้สีผิวว่าน่าจะขาวขึ้นจากเมื่อก่อนที่ ไปหาลูกค้าออกไปตามไซต์งานโรงงานตากแดดใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ก็คือ work from home อยู่แต่บ้านนะคะ คิดว่าผิวเราเนี่ยมันเริ่มจะแบบขาวขึ้นมานิดหน่อยค่ะ ทำให้การใช้ BK Acne เนี่ยหน้าเราเนี่ยมันดูหมอง เพราะว่าหน้าเรามันเริ่มขาวกับสี BB แล้วก็เลยอยากจะกำลังหาตัวใหม่ๆทดลองอยู่นะ ก็เลยมาเจอตัวนี้ที่เขาบอกว่ามันเหมาะสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายก็เลยอยากจะลองดู โอเคค่ะ พูดเยอะแล้วเดี๋ยวมาลองใช้ที่หน้ากันเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ โดยปกติเราเนี่ยไม่ชอบใช้นิ้วในการเกลี่ยผลิตภัณฑ์พวกรองพื้นหรือ BB เราจะใช้พับ cushion นะคะ เนื้อมันเหลวอยู่นะคะ น่าจะเกลี่ยไม่ยาก ไม่รู้ว่าจะขาวกว่าผิวไหม หรือว่าจะดูเทาหรือเปล่า เพราะว่าเหมือน undertone มันไม่ได้แบบ เป็นสีเหลืองอะอาจจะไม่ได้เข้ากับคน ผิวแบบ สองสีแบบเรานะคะ วันนี้จะขอขโมยพับ cushion ของ โจวีน่ามากด ถามว่า ทำไมถึง ไม่ใช้โจวีน่าต่อล่ะ ก็อย่างที่บอกว่ามันมีบางวันเหมือนกันที่หลังจากใช้แล้วค่ะ มันมีสิวอุดตันเนี่ยค่ะ ที่ว่ามันยังไม่หยุดขึ้นสักทีแล้วมันก็เนี่ยมันจะเป็นแค่ช่วงคาง ก็เลย หลังจากที่รู้แล้วว่าน้อง BK สีมันเริ่มแบบไม่ได้กับเราแล้วพอเราลองใช้โจวีน่ามันก็ยังมีแบบสิวอักเสบเกิดขึ้นที่บริเวณคาง เราก็เลยคิดว่าลองดูผลิตภัณฑ์อื่นที่เหมาะกับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายมาใช้เหมือนเดิมดีกว่า ค่ะ หลังจากทาลงไปชั้นหนึ่งแล้วนะคะ รู้สึกว่าสีมันพอดีกับผิวอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าลอยหรือดูเทานะคะ แล้วก็ finish ของผิวเนี่ยค่อนข้างชอบนะคะ ถ้าเทียบกับ ตัว Puree ที่ลองให้ดูครั้งที่แล้ว เพราะว่าตัวนั้นเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ finish ของมันจะดูค่อนข้างหนา แต่พอตัวนี้เนี่ย เป็น BB Concealer นะคะ คือเขาบอกว่าทำหน้าที่ได้2อย่าง ผิวออกมาค่อนข้างสวยนะคะ เราค่อนข้างชอบเลย แล้วก็ อาจจะมีความแบบดูฉ่ำวาวนิดนึง ไม่ได้แบบดู matte นะคะ แต่ว่าต้องดูระหว่างวันเนอะว่าน้ำมันออกเยอะหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวแต่งหน้าถ่ายคลิปเสร็จแล้วช่วงเย็นก็จะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่าหน้ามันไหมยังไงบ้าง แต่ว่าถ้าพูดถึงรอยแล้วอะค่ะ ก็ไม่ถึงขนาด light นะคะ ก็ดูแบบยัง medium อยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ปกปิดได้มากขนาดนั้นเนาะ เดี๋ยวเราจะลอง layer อีก layer หนึ่งเพิ่มที่รอยสิวดูนะคะ ว่าจะปกปิดได้มากขึ้นไหม แต่เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้ของ BK นะ เพราะว่าอันนี้ของ BK นะ เพราะว่าสีส้มมาก แต่อันนี้ก็คือของน้อง Clear Nose ที่บีบทิ้งไว้อะค่ะ นะ สีมันเปลี่ยนกัน อันนี้คือที่บีบใหม่ออกมา เพราะว่าจะมาลองแต้มปกปิดเพิ่มเติมดูเนาะ มันมีความเปลี่ยนสี เมื่อทิ้งไว้สักพักหนึ่งเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวต้องดูว่าระหว่างวันหน้าหมองไหมยังไง แล้วที่ดีก็คือว่าตัวเนี้ยไม่เป็นขุยเลยนะ คือเกลี่ยแล้วแบบเนียนอะ แต่อย่างที่เคยบอกนะคะ งานผิวไม่อยากให้แบบรีบทำมากๆ อยากให้ใจเย็นๆ หนาไปหน่อย ค่ะ พอลงอีกหนึ่ง layer แล้วนะคะ ก็ปกปิดได้มากขึ้น แต่เนื่องจากรอยดำของเต้ยนะคะ มันจะเป็นรอยดำที่แบบค่อนข้างชัดและเข้มมากนะคะ เพราะฉะนั้น ขอโทษค่ะ เพราะฉะนั้นในราคา 49 บาทตัวนี้ที่ปริมาณ 4 กรัมนะคะ ถ้าดูจากราคาแล้วก็คือพอใจนะคะ ในระดับ range ราคานี้นะคะ อาจจะไม่ได้แบบปกปิดดีเท่าตัวคอนซีลเลอร์ที่แบบราคาแพงๆ แต่จะบอกว่า ทำไมถึงไม่ใช้พวกนั้นล่ะ เพราะว่า คอนซีลเลอร์พวกนั้นนะคะใช้แล้วก็คือจะเป็นสิวเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับเรา อาจจะต้องใช้หลายๆอย่าง layer กัน ก็คืออันนี้ก็อาจจะทำแบบปกติที่ใช้ก็คือหลังจากใช้ BB แล้วก็จะใช้แป้ง ผสมรองพื้นของ BK กดเฉพาะตรงที่อยากปกปิดอีกทีนึงนะคะ ในการแต่งหน้านั่นก็คือเป็นเทคนิคนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ค่ะจะแต่งเหมือนเดิมแต่งหน้าเพิ่มนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตถ่ายคลิปอะไรไปนะคะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าก่อน ประมาณสักครึ่งวัน เพราะว่าตอนนี้ก็คือ 9 โมงเนาะ ผ่านไปแล้วสัก 6 ชั่วโมง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่ามีความมันเพิ่มเติมไหมยังไง และอาจถ้ามันเกิดมันมากจริงๆ อาจจะต้องขออนุญาตซับหน้า เพราะว่าต้องถ่ายงานนะคะ แล้วตอนเย็นก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนึง ว่าหลังจากที่ ใช้ cleanser แล้วนะคะ remover แล้วเนี่ย มีแบบสิวขึ้นเพิ่มเติมไหมเนาะ หวังว่าตัวนี้นะคะ จะให้คุณสมบัติที่ดีที่ต้องการก็คือคุมมันได้บ้างเนาะ แล้วก็ไม่เกิดสิวเห่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้สีค่อนข้างเหมาะกับผิวเลย เหมาะกับน้อง เหมาะมากกว่าน้อง BK แล้วนะคะ ก็จะได้ หันมาลองใช้ตัว Clear Nose ตัวนี้ดูในอนาคต ถ้าเกิดว่ามันผ่านวันนี้นะคะ ค่ะ ก็ไปแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ finish look ที่ได้นะคะ ผิวค่อนข้างสวยเลยค่ะ เราส่วนตัวชอบมากเลยนะคะ คือมันบางเบาแล้วก็ปกปิดระดับมีเดียมนะคะเพื่อนๆ ก็คิดว่านะ ถ้าใช้แล้วเนี่ย เย็นนี้ไม่เป็นสิว แล้วก็พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาไม่มีสิวเห่อนะคะ ก็น่าจะเป็นตัวที่เราเอามาใช้ทดแทน BK Acne แน่นอนค่ะ เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่าพอผิวมันขาวขึ้นนิดนึงแล้วมันใช้ของ BK แล้วหน้ามันค่อนข้างหมองอะค่ะ ก็ลองดูว่าถ้าตัวนี้ระหว่างวันสีไม่ drop แล้วก็ใช้แล้วไม่เป็นสิวยังไงนะคะ น่าจะเป็นลูกรักตัวใหม่ของเพจหลักสี่รีวิวคนนี้แน่นอนค่ะ ค่ะผ่านมาแล้วครึ่งวันนะคะกับการใช้ BB ของ Clear Nose นะคะ ตอนนี้เวลา บ่ายโมง18 นาทีนะคะ ยังไม่ได้ซับหน้านะเพื่อนๆ ก็ค่อนข้างมันเงาวาวทีเดียวจ้า เห็นไหมจ๊ะ ตรงจมูกนะคะ มันมาก ค่ะ ตรงคางก็เช่นกันมันเนาะ แต่ว่ายังไม่รู้สึกแบบเจ็บเหมือนจะมีแบบสิว ปูดตรงไหนนะคะ ยังรู้สึกแบบปกติอยู่ค่ะ แต่ว่า การควบคุมมันก็ประมาณนี้นะคะ น่าจะแบบว่าไม่ได้คุมมันมากขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าหน้าค่อนข้างมันอยู่ทีเดียวนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นก่อนเช็ดหน้านะคะ จะ มาให้ดูอีกทีนึงว่าความมันอยู่ระดับไหนยังไงเนาะ โอเคค่ะ มาสรุปช่วงเย็นกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เวลาทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะล้างหน้ากันแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็ซับหน้าไปครั้งหนึ่งช่วงประมาณบ่ายสองโมงนะคะ ก็จะเห็นว่ามันก็เริ่มมีความมันกลับมาช่วงจมูก หน้าผากนะคะ แล้วก็คางนะคะ แต่ว่าโดยดูจาก ภาพรวมแล้วนะคะ ก็ไม่มีสิวเห่อขึ้นมานะคะ เดี๋ยวยังไงจะลองเช็ดหน้าเคลียร์หน้าให้ดู ว่ามันมี สิวขึ้นหรือเปล่าเนาะภายใต้เครื่องสำอางนี้นะคะ ปกติเวลาที่เราล้างหน้านะคะ ตรงที่เป็นมาสคาร่าหรือช่วงตาเราจะใช้ตัว กานิเย่ไมเซล่าที่มันมี เป็นน้ำมันกับน้ำผสมกันนะคะ ตัวนี้จะใช้ ล้างมาสคาร่าแล้วก็ ตัวเครื่องสำอางที่ กันน้ำ ค่ะ ส่วนตรงที่เป็นบริเวณหน้านะคะ ก็จะใช้เป็นกานิเย่ฝาฟ้าตัวนี้ค่ะ ถามว่าทำไมไม่ใช้ตัวที่เป็นน้ำมัน argan oil ทั้งหน้าเนอะ เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยใช้อะค่ะ ตัวที่ผสมน้ำมันอาร์แกนตัวนั้นก็จะรู้ว่ามันมีกลิ่นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ เคยบอกเราเนี่ยแพ้ตัวแอลกอฮอล์กับน้ำหอมมากๆ ก็คือถ้าใช้ตัวนั้นเช็ดทั้งหน้าค่ะ ติดต่อกันแบบ วันสองวันก็จะมีสิวอักเสบขึ้นบริเวณคางค่ะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องแยกใช้แบบนี้ ค่ะ ก็จะเห็นว่า สิวก็คืออันเดิมนะคะ ไม่ได้มีสิวขึ้นใหม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น ดูภาพรวมแล้วค่ะ น้อง Clear Nose Acne BB ตัวนี้สำหรับเต้ยก็คือผ่านนะคะ เต้ยรู้สึกว่าโอเค finish ของมันเนี่ยถึงแม้จะเป็น medium แต่ว่า มันให้ finish ผิวที่แบบสวยเลยชอบ ถึงแม้จะมีสี drop ระหว่างวันบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทำให้หน้าหมองขนาดนั้นนะคะ ความมันถึงจะไม่ได้ควบคุมมันมาก แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เคลมอยู่แล้วว่าสินค้าเขาควบคุมความมันเนาะ แต่ว่ามันไม่ทำให้เกิดสิวหรือสิวเห่อ เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเต้ยถือว่าผ่านค่ะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแกะกล่องรีวิวตัว Clear Nose Acne Care Solution BB and Concealer ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวชอบมากนะคะ แล้วก็คราวหน้านะคะ จะทำตัวแกะกล่องรีวิวสินค้าตัวไหนอีก ถ้ามีสินค้าที่เกี่ยวกับสกินแคร์หรือว่าเมคอัพใดๆที่เพื่อนๆอยากจะให้แกะกล่องรีวิวนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้ แต่ส่วนตัวก็จะพยายามค้นหาสินค้าสกินแคร์หรือว่า ตัวเมคอัพอะค่ะที่เหมาะกับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะ มาทดลองเรื่อยๆ แล้วก็จะมาแนะนำกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ คลิปหน้าจะทำอะไรอีกอย่าลืมติดตามกัน ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ